โหลดโชคนะน้องอยู่แถวกันทละทักมาอ้ายโหลดโชคบ่โหลดอยู่ครับเขามาได้เลยน้องเพิ่นก็วิ่งเขามาจอดหน้าร้านมาหัวซินกรกระจับมางเลยถอดล้อถอดกาบถอดออกให้เบิดซุแนวและที่สำคัญนี่แหละก็คือถอดโชคถอดยากจักหน่อยก็ใส่บอกไฟฟ้ายิงเกรกเกรกออกทุกมือนี่ข่อยให้ใส่ถุงมือพร้อมในเวลาสอมเปื้อนคำน้ำหมอกน้ำมันเดี๋ยวมันสิสะสมในร่างกายอยู่น้ำตามันซอกเล็บหมอกเล็บมือล้างมือบ่หล่อนบ่ให้จุกของเขาน้ำเด้เอาละถอดโชคออกแล้วพุ่มดึงกึ่งยิงกึ่งยิงอยู่ใส่ไขควงไปงัดซอยงางมันออกแล้วก็ตอกโว้โว้โว้มันก็ลุบป่งลงออกบาดนี้ก็เอาบังโคนหนาไปซุบเพื่อสิวัดว่าขีดห้อยหาหม่องเจาะดอกเจาะนี่เพิ่นซื้อตั้งแต่เฮ็ดโครงการสมัยเรียนปตรีเพิ่นว่าพอดีได้สว่านของอันโอซุกะมาเลยเสียมาเจาะกาบสันดีใส่ดอกเจาะบานๆแล้วก็ดอกเจาะแหลมๆเข้าไปนำเก็บไว้สมัยเรียนปตรีมื้อนี้ก็ได้ออกมาใส่ซะที่เริ่มเจาะแล้วก็ ออกเจาะง่ายเป็นหูงามเรียบเนียนดีขนาดคือตะกี้เห็นรถคันเท่าปาดขาดจกโบกเจกเวียกอยู่เจาะอีกข้างนึงข้าวเดียวก็ขาดปุ๊ดออกแล้วเจาะแล้วก็สิเอาอันโชคมาเทียบเบิ่งว่ามันเข้าหลุมพอดีบ่นะหูเรียบเนียนดีคือหยังแต่ว่าเอามาเทียบไปเทียบมาแล้วมันบ่ได้วะต้องเปลี่ยนดอกสวรรค์เอามาหาขางผู้งามๆเรียบๆก็สิบ่งามปานใดแต่ว่าก็ดีก็เอาแนวมาปาดคือสมัยตะกี้อยู่ซุมื้อเครื่องทุ่นแรงมันหลายมีเทิงบล็อกมีเทิงสว่านมีเทิงดอกเจาะช่วยให้เฮาเฮ็ดงานได้เร็วขึ้นโอ้ยสมัยตะกี้คันจนแขนหลุยเจาะจนอันปวดแขนพุ่นแล้วซุมื้อนี่ก็กี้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 ข้าวเดียวก็แล้วหาหน้าหาหลังหาซ้ายหาขวาหาหาแล้วก็โชคมาเสียบเบิ่งว่ามันพอดีบ่เพราะว่าเฮาโหลดโชคแล้วหัวโชคมันต้องโผล่ตะกี้ข่อยก็บ่เข้าใจคือกันว่าเขาจะเจาะทำไมวะอ๋อบัดใดแท้มันต้องเจาะเพราะว่าโชคมันต้องโผล่ขึ้นธรรมดาของวัยรุ่นแหล้วเนาะต้องโหลดหน้าจักหน่อยน้องเพิ่นบอกว่าโหลดอันนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งหรือเส้นครึ่งนี่ล่ะข่อยจำบ่ได้บาดนี้ก็สิคุมใส่โชคเข้าไปข่อยเพิ่งรู้ว่ามันหนีบอันโชคอันนี้เหรอแบบว่าโชคมันหนีบไหมต้องหาแนวง้างมันออกงัดมันออกเสียบเข้าไปแล้วก็วัดเอาบัดนี้มันนิ้วครึ่งหรืออันเส้นครึ่งก็เออนิ้วครึ่งแล้วบ่แม่นเส้นดอกใช่นิ้วครึ่งโหลดลงบ่หลายเอาพวกขี้แสบๆเพราะมันคันเท่าข่อยสองนิ้วพุ่นเพราะว่าหน้ามันต่ำจอดหมอบลงพุ่นเด้ผมซวงขันอยู่ปิ้นหน้าปิ้นหลังข่อยละงำทายนำบ่ทันเจ้าก็เบิ่งคร่าวๆเอาแล้วกันนี่อีกครั้งนี้ก็ใส่คือกันง้างมันออกงัดมันออกตัวเข้าไปมันจังซุบง่าย ซุบบับเข้าไปเห็นบ่โพแล้วบัดนี้ก็เอาเผามาเสียบให้มันทอๆกันกะระดับกะระยะให้มันได้ได้ทอกันแล้วก็โอเคแล้วก็อย่าลืมวัดเบิ่งเด้อสองข้างต้องทอกันเด้แล้วองศาบ่ได้คันมันบ่ทอกันอ่าบัดนี้ก็เริ่มขันน็อตเลยกริ๊ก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 ยิงบอกไฟฟ้าขวขาขวขาเอาอย่างเดียวโลดเอาเสียบใส่อีกเทศอีกโอเคได้ระดับแล้วเฮาก็ใส่กาบเลยใส่กาบแล้วผู้เจ้าถ้าเบิ่งมันสิโพจะดอขึ้นมานี่ข้างนี้ก็โพแล้วข้างนี้ก็โพเฮาบ่ประกาบมันก็โหลดบ่ได้มันก็จะต่ำบ่มันเป็นเช่นนี้นี่เองเอาละขันน็อตให้มันครบสุดตัวน็อตก็หลายๆดอกเพิ่นน่ะข้อยก็ยิงกลมทายสู่ผู้เจ้าเบิ่งเอาฟ้าวขันให้มันแล้วทั้งบอกทั้งสว่านใส่ของโอซุกะเลยดินี่ผู้ใดเป็นสร้างหรือว่าอยากอันเฮ็ดรถเองก็ต้องมีไว้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบขึ้นคือเก่าให้เพิ่นโหลดโชคหน้านิ้วเครื่องหนึ่งร้อยสี่สิบบาทผู้เจ้าว่าราคาพอฟังบ่หรือแพงแนะนำกันได้เด้อขอบคุณวัยรุ่นทางกันทลาเด้อที่มาเฮ็ดนำเช็คเช็คจึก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 โอเคเรียบร้อยพร้อมสิ่งขี่เบาๆเด้ออย่าขี่แห้งเด้อครับขอบคุณที่มาใช้บริการเด้อจ้า